อาสาพิสูจน์ความจริงกับหมอหมูวีระศักดิ์จรัสชัยศรีนะครับจะไปติดตามเรื่องราวของไข่แมงดาเป็นแมงดาถ้วยนะครับที่นำไปยำแล้วก็ล้อมวงรับประทานกันที่จังหวัดตราด เป็นการล้อมวงถึง7คนด้วยกันนะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็แยกย้ายกันกลับบ้านนะครับมีคนที่ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล2คนนะครับเสียชีวิตอีก4คนอาการยังน่าห่วง1คนกลับบ้านได้แล้วย้อนไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกันก่อนครับ ที่ตำบลบางปิดแหลมงอบจังหวัดตราดนะครับก็มีคนที่ไปล้อมวงรับประทาน ไข่แมงดาเนี่ยซึ่งเป็นแมงดาถ้วยนะครับก็มีอาการปากชาลิ้นชาแขนขาไม่มีแรงคาดว่าสาเหตุน่าจะกินยำไข่แมงดาถ้วยนะครับแล้วก็เป็นการเสียชีวิต1คนเป็นชายนะครับวัย57ปี และอีกคนหนึ่งวัย62ปีนะครับเป็นผู้หญิงถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลเสียชีวิตไป2รายนะครับอีก4รายอาการยังน่าเป็นห่วงอยู่ในการรักษาของแพทย์ส่วนอีกคนหนึ่งนะครับกลับบ้านได้แล้วเราจะไปดูกันนะครับว่าแมงดาเนี่ย รับประทานไข่ได้กี่แบบแบบไหนบ้างนะครับกับหมอหมูวีระศักดิ์จรัสชัยศรีร่วมรายการสดทางโทรศัพท์กับผมขณะนี้นะครับหมอหมูสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีผู้ชมทางรายการด้วยครับ
หมอหมูครับแบบไหนรับประทานได้แบบไหนรับประทานไม่ได้วิธีสังเกตยังไงครับสำหรับแมงดาครับ
ครับผมคือในส่วนของแมงดาในประเทศไทยที่มีอยู่ก็จะมีอยู่2ชนิดนะครับก็คือเป็นชนิดแมงดาถ้วยกับแมงดาจาน
ครับ ครับ
ครับแมงดาถ้วยนี่มีชื่อหนึ่งเรียกว่าแมงดาไฟหรือนะครับพื้นถิ่นจะเรียกว่าเหลา
ครับ ครับ
เป็นแมงดาที่ไม่สามารถรับประทานได้นะครับ
ครับ
มีพิษมีชื่อว่าเทตโดท็อกซิน
ครับ
ตัวนี้จะมีผลต่อเรื่องของกล้ามเนื้อทำให้กล้ามเนื้ออ่อนแรงและถ้าเกิดกล้ามเนื้อหัวใจเนี่ยไอ้กล้ามเนื้อของการหายใจเนี่ยอ่อนแรงนะครับก็จะทำให้เสียชีวิตได้แต่ต้องเรียนอย่างนี้ก่อนนะครับตัวของแมงดาถ้วยเองเนี่ยจากการศึกษาที่ผ่านมาเนี่ยพบว่ามีอยู่
ครับ
30% ที่มีพิษนะครับ
ครับ
แล้วก็มีอยู่ 70% ที่ไม่มีพิษเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีบางท่านนะครับที่อาจจะไปพูดหรือไปนำเสนอกันว่าจริงๆแล้วกินแมงดาถ้วยถ้ากินอย่างถูกวิธีจะไม่เสียชีวิตวิธีการก็คือเอาเส้นเมา นะครับของแมงดาถ้วยออกก่อน
ครับ
แล้วจะทำให้ไม่เสียชีวิตเคยมีประสบการณ์เอาเส้นเมาออกแล้วก็ไม่เสียชีวิตนะครับแต่ในความเป็นจริงแล้วไม่ใช่นะครับตัวของแมงดาถ้วยเนี่ยที่ทำให้เสียชีวิตเนี่ยพิษมันอยู่ในไข่แมงดานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลารับประทานไปเนี่ยต่อให้เอาเส้นเมาออกมันก็ยังมีเรารับประทานไข่นะครับพิษก็อยู่ในไข่เพราะฉะนั้นมีโอกาสเสียชีวิตได้แต่ที่ไม่เสียชีวิตเพราะว่าเขาโชคดีนะครับที่ไปเจอว่า
ครับ ครับ ครับ
70% ที่ไม่มีพิษนะฮะเพราะฉะนั้นในความเป็นจริงแล้วแมงดาถ้วยเนี่ยจึงไม่แนะนำให้รับประทานเลย
ครับ
ส่วนอีกชนิดหนึ่งครับเป็นแมงดาจานอันนี้ครับอันนี้ไม่มีพิษอันนี้สามารถนำมารับประทานได้ คราวนี้ประเด็นปัญหาเนี่ย คือแน่นอนครับเวลาเราพูดถึงเรื่องของแมงดาถ้วยแมงดาจานก็จะมีคนแนะนำดูรูปร่างนะครับ ว่าถ้าดูแล้วเนี่ยนะครับแมงดา ถ้วยเนี่ยก็จะมีขนาดใหญ่มีปลายหางเนี่ยที่มันเป็นเหลี่ยมเป็นอะไรก็ตามแต่ผมเนี่ย
ครับ
เนื่องจากพอลงข้อมูลในทางเพจส่วนตัวนะครับ
ครับ
ก็พบว่ามีหลายท่านที่บอกว่าเวลาไปซื้อเนี่ย บางทีแมงดาถูกตัดหาง ก็ดูไม่ออกแล้วนะครับอันที่หนึ่งละอันที่สองบางท่านก็บอกว่าไปซื้อเนี่ยรับประทานเนี่ยส่วนใหญ่เราไปซื้อตามร้านอาหาร
ครับ ครับ
ก็สั่งร้านอาหารเป็นไข่แมงดา นะครับมารับประทานซึ่งก็ไม่รู้หรอกครับว่ามันใช่หรือไม่ใช่ บางกรณีก็ขายอยู่ในห่อหมกนะครับที่ใส่ไข่แมงดา
ครับ
เพราะฉะนั้นตรงนี้มันก็เป็นภาระนะครับสำคัญสำหรับผู้ที่จำหน่ายนะครับที่จะต้องตรวจสอบเพราะว่าท่านอย่าลืมนะครับว่าถ้าเกิดว่าท่าน ปรุงอาหารแล้วทำให้ผู้อื่นรับประทานแล้วเกิดการเสียชีวิตเนี่ยอันนี้มีความผิดได้นะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวัง
ครับ
นะฮะในการที่จะปรุงอาหารด้วยครับ
ครับหมอครับแยกแยะยังไงครับเพราะว่าพี่น้องชาวประมงที่อยู่ตามทะเลส่วนใหญ่เนี่ยคนที่เป็นประมงพื้นถิ่นจริงๆเขาจะแยกออกว่าแบบไหนจานแบบไหนถ้วยแต่ว่าทำไมถึงแยกไม่ออกถึงนำมารับประทานกันได้ครับ
คือต้องเรียนอย่างนี้ครับคือโดยปกติเนี่ยต้องอย่างที่ บอกกล่าวนะครับว่าจริงๆแล้วเป็นชาวประมงเนี่ยแยกออกแล้วครับเห็นแล้วแยกออกแต่ตามข้อมูลที่เขาศึกษากันพบว่าปัจจุบันเนี่ยชาวประมง
ครับ
ที่ทำประมงอยู่นะครับแล้วที่มีปัญหาเนี่ยส่วนใหญ่เป็นคนที่ย้ายถิ่นฐานมานะครับบางทีก็ย้ายถิ่นฐานมาจากทางภาคอีสานบ้างภาคเหนือบ้างนะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็มาทำอาชีพประมงอันนี้อาจจะไม่มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการแยกได้เทียบเท่ากับคนที่เป็นพื้นถิ่นเลยแท้ๆนะครับประกอบกับบางกรณีก็อย่างที่เรียนครับก็เข้าใจไปเองคิดว่าการเอาเส้นเมาออกเนี่ย
ครับ
นะสามารถรับประทานได้ทั้งที่รู้ครับว่าเป็นแมงดาถ้วยแต่ก็ยังรับประทาน
ครับ
เนื่องจากว่าคิดว่ามันปลอดภัยนะครับจากการเอาเส้นเมาออก
ครับ
ทีนี้วิธีการสังเกตโดยส่วนใหญ่คือเขาสังเกตจากตัวครับ
ตัว
ถ้าตัวใหญ่กว่าก็เป็นแมงดาถ้วยนะครับแล้วก็สังเกตจากตัวหางครับถ้าหางเนี่ยมันเป็นลักษณะเป็นเหลี่ยมนะครับก็จะเป็นลักษณะของตัวแมงดาถ้วยนะครับอันนี้เขาจะสังเกตกันดูง่ายนะครับแล้วก็สังเกตได้นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่เป็นข่าวคราวนี้เนี่ยก็คาดว่าน่าจะมาจากสาเหตุอยู่2ประการนี้แหละครับคืออาจจะเข้าใจไปว่าน่าจะถอดเส้นเมาออกแล้วรับประทานได้หรือไม่ก็อาจจะขาดความเชี่ยวชาญจริงเพราะเป็นคนที่ย้ายถิ่นมาหรือไม่ก็ไม่ทราบนะครับ
ครับ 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 ครับหมอครับสำหรับวิธีระวังรักษาหากเผลอไปรับประทานไข่แมงดาถ้วยเนี่ยจะระวังรักษาในเบื้องต้นยังไงครับรู้เลยว่าเพิ่งรับประทานไปเนี่ยครับ
ครับผมคืออาการเบื้องต้นเลยเนี่ยก็คือมันจะมีอาการชาปากชามือนะครับชาเท้าตรงเนี้ยให้รีบเลยนะครับรีบนำส่งโรงพยาบาลคราวนี้ในลักษณะของการนำส่งพยาบาลอาจจะอยู่ในพื้นที่ที่ห่างไกลหรืออะไรก็ตามหรือระหว่างการนำส่งอะไรก็ตามนะครับก็ให้ผู้ป่วยเนี่ยนอนตะแคงนะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็หนุนให้หัวสูงขึ้น
ครับ
ห้ามนะครับห้ามให้ผู้ป่วยเนี่ยไปดื่มน้ำหรือดื่มนมหรือดื่มไข่ขาวที่บอกว่าจะป้องกันพิษหรือดื่มยาอะไรก็ตามนี่ไม่ควรเลย
ครับ
นะครับหรือแม้กระทั่งบางรายเนี่ยไปกระตุ้นครับมีการเอานิ้วล้วงเข้าในคอกระตุ้นเพื่ออาเจียนบอกว่ามันจะได้ขับพิษได้อันนี้ห้ามเด็ดขาดนะครับเพราะทั้งหมดที่กล่าวมาเนี่ยมันจะทำให้เกิดการสำลักได้
ครับ ครับ
พอสำลักก็จะมีเศษอาหารหรืออะไรต่างๆเนี่ยเข้าไปปิดกั้นอุดตันทางลมหายทางเดินหายใจตรงหลอดลมนะครับอันนี้ก็อันตรายนะครับแต่ในกรณีที่
ครับ
นำส่งนะระหว่างนำส่ง นะฮะเกิดมีการหัวใจหยุดเต้นเพราะมีโอกาสได้นะครับพิษพวกนี้เนี่ยโดยส่วนใหญ่แล้วจะเริ่มออกฤทธิ์หลังจากรับประทานประมาณ
ครับ
10-45 นาที
ครับ
บางกรณีอาจจะนานหน่อยอาจจะถึง3ชั่วโมงแต่เมื่อเกิดฤทธิ์แล้วเนี่ยก็จะ มีอาการรุนแรงได้เลยทันทีเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ามีอาการลักษณะหยุดหายใจหรือหัวใจหยุดเต้นเนี่ยอันนี้ก็ต้อง CPR ก่อนนะครับทำการปั๊มหัวใจนะครับแล้วก็แจ้งหน่วยงานแพทย์ที่เกี่ยวข้องให้รีบมารับตัวส่งโรงพยาบาลให้เร็วที่สุดครับ
ครับ ครับสำหรับการรับประทานนี่ก็ต้องระมัดระวังนะครับหากเราไปที่ร้านเนี่ยสั่งยำไข่แมงดาเราก็ไม่รู้ว่าเป็นถ้วยหรือจาน ทางร้านนี่เขาต้องทราบดีอยู่แล้วใช่ไหมครับว่าเขานำแมงดาแบบไหนมาขายครับหมอ
ใช่ผมคิดว่าอันนี้เป็นความรับผิดชอบของทางร้านนะครับที่จะต้องดูแลผู้บริโภคด้วยนะฮะในการที่จะไปดำเนินการซื้อแล้วก็ต้องเลือกอย่างที่ถูกต้องที่สามารถรับประทานได้แล้วไม่เกิดพิษนะครับมาให้กับผู้บริโภคได้รับประทานแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยวันนี้ผู้บริโภคก็มีสิทธิ์ที่จะเลือกได้นะครับผมคิดว่าถ้าเกิดในกรณีที่จะรับประทานโดยที่ไม่ทราบที่มาเนี่ย
ครับ
นะครับอย่างเช่นใส่ขายไข่แมงดาเป็นถุงอย่างเงี้ยนะครับขายตามตลาดหรืออะไรก็ตามที่ไม่ทราบที่มาเนี่ยอันนี้ก็ให้พึงระมัดระวัง
ครับ ครับ
นะครับเพราะว่าต้องเรียนก่อนว่าตัวไข่แมงดาถ้วยเนี่ย นะมันมีราคาถูก
ครับ
นะครับเนื่องจากว่าคนก็ไม่รับประทานเพราะฉะนั้นบางทีก็อาจจะมีผู้ค้าที่ไม่รับผิดชอบต่อผู้บริโภคนะครับแอบนำมาขายก็มีได้ครับเพราะฉะนั้นถ้าไม่มั่นใจอย่าซื้อมารับประทานครับ
ครับ ครับ ครับครับหมอครับขอบพระคุณครับที่มาให้ความรู้ครับ
ครับขอบพระคุณท่านผู้ชมรายการด้วยครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับหมอครับ